สวัสดีครับ วันนี้มาชมวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม นี่คือเรียกว่าเหรียญพระศรีอริยเมตไตรนะครับผม รุ่นนี้ฮะจัดทำเพื่อเป็นที่ระลึกหล่อองค์พระประธานพระศรีอริยเมตไตรนะครับ พระประธาน ณ ธรรมอุทยานนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลานะครับผม นี่สวยๆ เลยนะครับผม เป็นเหรียญเสมานะครับผม เหรียญเสมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังองค์รูปเนี้ย ลืมบอกไป เหรียญนี้จัดทำเพื่อแจกทานนะครับ เมื่อต้นปี 2566 นะฮะ วันที่ 2 มกราคม 2566 มีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 10,000 เหรียญนะครับผม เหรียญเนี้ยปลุกเสกนะครับ พร้อมกับรุ่นรวยล้านล้านนะครับผม เป็นงานดำริหลวงปู่นะครับ ให้จัดสร้าง 100% นะครับผม พอจัดสร้างเสร็จก็ถวายให้หลวงปู่เลยนะครับผม เอามาแจกนะครับผม มาแจกทานนะครับผม หลวงปู่ท่านเคยกล่าวว่านะครับ อยากได้หยังก็ให้ขอพระศรีอริยะนะครับผม เหรียญเสมาพระศรีอริยเมตไตรรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีทั้งหมด 2 พิมพ์นะครับผม คือพิมพ์ที่ 1 คือพิมพ์หลังยันต์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับผม แล้วก็พิมพ์ที่ 2 ก็คือพิมพ์เนี้ยฮะ หลังยันต์เกราะเพชร แล้วก็จะมีเลขโค้ด run number ทุกองค์นะครับผม ตอนนี้เราเหลือหนึ่งองค์นะครับ เลี่ยมเก็บผิวเรียบร้อยนะครับผม เลี่ยมเก็บผิวเรียบร้อยนะฮะ สวยๆ เลยครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับผม เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บนะฮะ เพราะจริงๆ แล้วถ้าเป็นที่ทราบกันดีว่าถ้าเป็นพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยของหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยค่านิยมนะฮะจะสูง พาราราคาจะแรงนะครับ แต่นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่ราคาเบาๆ นะครับ พอเก็บได้ฮะ เป็นราคาหลักร้อยนะครับ พุทธคุณหลักล้านอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับผม นี่สนใจก็นี่ฮะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับผม พระศรีอริยเมตไตรนะครับ เหรียญเสมานะครับ เหรียญแจกทานปี 66 นะครับผม สวัสดีครับ